สวัสดีครับอยู่กับผมครับโอ๋ดั้มซิ่งครับ นี่เราก็มาดูครับบ่อ ชันๆครับนี่ บ่อชันๆเลยครับนี่โอ้แมคโครอยู่ข้างล่างครับนี่ ลูกรังยังมีอยู่เด้อ สารนี้เอาลึก5 เมตรครับ5 เมตรดูครับ อันนี้ลงมาชั้น3แล้ว โอ้เจอดินดานแล้ว ครับ ไปวะลงไปวะ เออ ให้ร้อยรถแรงลงก่อนรถทีมงานไอ้รถไอ้รถคันนี้มันดัง ตัว ให้น้องมะนาวเลยครับ น้องมะนาวเป็นคิวแรกครับ เฮ้ยอย่าต้องยิ้มอย่ายิ้ม ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวมะนาวลงไป ทำทางก่อนหรือเปล่านะพี่น้องอ้าว โอ้ อะไรอ่ะยังไม่ทันจะโกกระจอกดับแล้ว โอ้กระจอก ยังไม่ทันได้ขนดีเลยดับแล้วโอ้ เฮ้ยย่ำทางรถเปล่าก่อน โอ้ทำไมท่อสายแรงวะบอย ดูกันเอารถเปล่าย่ำทางก่อนครับ ใส่
ใส่เลย
ไปเอาแล้ว ไปย่ำทางก่อนเร็ว
เอาสีบุ้งกีย้ำทางก่อน
อะไร ทำไม อู้อะไร ไปย่ำทางก่อนบอย ย่ำทางก่อนใส่แล้วย่ำทางก่อน
เอาสีบุ้งกีค่อยย้ำ
เอ๊ะวันนั้นบอยให้ย่ำยังไม่ย่ำดู
คล่องตัวชิบหายเลย
รถแรงครับรถแรงรถแรงประจำทีมงานโทรหนึ่งครับนี่
จัดออสเอาใส่สูงๆเลยที่ปล่อยเลย
เออดู
เออ เต็มกล่องเลยเด้อ
ดินดานดินดานเล็กเล็กกว่า ไหวไหม
ไม่กลัว
ไม่ถามไอ้บอยไหวไหม
อ๋อ
ไอเราไม่ไหวอยู่แล้ว
อันนี้ มันหนักข้อเนี่ย
อ๋อหนักข้อ
มันหนักข้อ
ย่ำทางย่ำทางก่อน
ย้ำทางก่อน
ย่ำทางก่อน โอ้ อ้าวอ้าว ห้ามดันตูดมันเด้อมันขึ้นอยู่นี่แหละ บอกให้ย่ำทางก่อนดับแล้วห้ามดันตูดเด้อ เออ เอาเฟืองท้ายใหม่เลย
ขึ้นมาได้ก็ตั้มทิมหมดแล้ว
อ่ะ กระบอกชันๆเลยครับนี่
ว้า
น้องมะนาวครับ น้องมะนาวบอกจิ๊บ น้องมะนาวบอกครับจิ๊บจิ๊บครับจิ๊บจิ๊บ แต่นี่เอาบอยไม่อยู่หรอครับ เอาอีกสองตักอีกสองตัก เอาย่ำทางต้องเต็มกล่อง
อีกสี่ตัก
ไอ้บอยได้เจอแกล้งของจริงเนี่ยงวดนี้เองอ่ะ เอาแล้ว
อีกตักหนึ่ง
ไปเอาดูไหวไม่ไหว เรียบร้อย บอกให้ย้ำทางก่อนไม่เชื่อ
<laughs> เอาไหมเอาแรงกว่านี้อีก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมไม่ยอมย่ำทางครับบอกแล้ว ถอยหลังก่อนดิ ไหวไหม ย่ำบอกให้ย่ำทางก่อนบ่เชื่อข่อย
เออเขาย้ำอย่างนี้แหละก็ใส่เต็มเขาย้ำทาง
ใช่ เดินหอบเลยตอนเนี้ยถอยอีกถอยอีก ถอยอีก ไม่ตกหรอก ถอยอีก ถอยอีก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  พอพอพอ เอาโยโย เอา ไหวไหม สามเที่ยวครับ
ยังจะผ่อนอีก
โอ้ยังจะผ่อนอีกโอ้ รถแรงรถแรงครับ
อ้าวทุ่ง
โอ้ทง อ้าวเหรอโอ้ตายเลย ต่อไปก็คิวผมมาเป็น ไปแค่นี้ครับคลิปนี้ก็ จบเพียงนี้ครับผมเดี๋ยวขึ้นแบบทีเดียวให้ดูครับก็ดูโอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ